ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้ตั้งใจจะบอกวิธีการตรวจสอบสิทธิ์การรับเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน สามเดือนนะ เพราะเขาเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีท่านตั้งแต่วันนี้แล้วใช่ไหมครับ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม หนึ่งล้านราย แต่บังเอิญว่าเว็บไซต์นะครับที่ผมขึ้นหน้าจอไว้เนี่ยคือ save farmer dot o a e dot g o dot t h เอ่อของสำนักเศรษฐกิจการเกษตรปรากฏว่าเว็บไซต์ล่มครับเนื่องจากพี่น้องเกษตรกรเข้าไปเช็คสิทธิ์กันเยอะมากผมเองก็เข้าใช้งานไม่ได้ก็กะว่าตอนแรกจะจะใช้งานแล้วก็จะนำเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้รับชมปรากฏว่าได้มาแต่ภาพนะครับว่าด้านซ้ายมือของผมนี่นะคือตัวอย่างการเข้าไปเช็คสิทธิ์ท่านใช้เพียงแค่เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะเข้าไปกรอกดูแล้วก็ถ้าผลการตรวจสอบถ้ามันเข้าหลักเกณฑ์สถานะของท่านก็จะบอกว่าท่านได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาแต่ถ้าไปซ้ำซ้อนกับเราไม่ทิ้งกันนะครับหรือซ้ำซ้อนกับการรับเงินเยียวยาช่องทางอื่นแล้วเนี่ยมันก็จะปรากฏว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็คงต้องรอสักสักช่วงหนึ่งนะให้คนใช้งานน้อยลงกว่านี้ท่านก็เข้าไปเว็บไซต์นะครับตามที่ขึ้นหน้าจอนะ ดับเบิลยู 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 ดอท เซฟฟาร์มเมอร์ ดอท โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ไม่ต้องรีบมากนะครับเพราะว่ามันผ่านพ้นของขั้นตอนของการลงทะเบียนและการจ่ายเงินแล้วตอนนี้ธกส.เขาจ่ายวันละหนึ่งล้านคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ถึงคิวเรานะถ้าเราผ่านขั้นตอนทุกอย่างแล้วเนี่ยแต่แต่ท่านก็อยากอุ่นใจใช่ไหมครับอยากอุ่นใจก็เข้าไปตรวจสอบได้เดี๋ยวถ้าการใช้งานเบาบางกว่านี้ท่านก็คงเข้าไปเช็คได้นะครับก็ต้องอวยพรนะขอให้ท่านโชคดีได้รับเงินเยียวยาทุกคนมันอาจจะไม่มากมายอะไรแต่มันก็ใช้ยังชีพใช้ช่วยเหลือครอบครัวในยามที่เรามีความจำเป็นต้องฝ่าฟันวิกฤตให้ผ่านพ้นในครั้งนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ